เฮ้ยเดี๋ยวไอ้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 ปลานิลตัวแรก ตัวเครื่องโลกอ่ะ เดี๋ยวก็ซับขั้นดีบ้างกันนะ มันอีหยังนี่เฮ้ยขึ้นหนักวะ นี่ แมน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 ขั้นนี้กับแมน แมนแมน โอ้ครับซับโอ้ยใช่ครับใช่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  โอ้ยตึง แมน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 เซียนนัดจัดให้ มานะสวัสดี นานาและเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปตกปลาที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมครับ วันนี้ก็เป็นเนี่ยครับเอามอเตอร์ไซค์ไปครับผม ก็จะ รุงดังนิดนึงครับ ขึ้นของเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาชมครับเบฟร้อยสิบ ไปแบบทรงแว้นครับวันนี้ เบ็ดก็ ห้าหกคันนะครับแล้วก็บาร์ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีเต็นท์ ถังเหยื่ออยู่ในถังน้ำแข็งนะครับ แต่เราอาบน้ำเตรียมตัวออกเดินทางครับตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงนะครับก็จะไปถึงนู่นประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ประมาณทุ่มครึ่งสองทุ่มนะครับก็ถึงเขื่อนนะครับผมครับ ไปครับออกเดินทาง ผม มาใกล้จะถึงหมายแล้วครับลมก็แรงครับฝนก็ริน ท่าทางจะหนักครับคืนนี้ เมื่อกี้น้องถือถุงน้ำแข็งมานะครับตกหลุมถุงน้ำแข็ง ถุงน้ำแข็งหล่นนะครับ ไม่มีน้ำแข็งแดกแล้วครับคืนนี้โอ้โห อะไรซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ นะครับใกล้ถึงหมายแล้วครับลมก็แรงครับ น่าจะพายุลูกใหญ่เลยดูทรงแล้ว เดี๋ยวไปเช็คหน้าไม้กันครับ ครับถึงหน้าไม้เรียบร้อย แล้วก็เรียบร้อยเหมือนกันครับฝนตกลมก็แรง ยังไงแล้วขึ้นเป็นไงเนี่ย กลางลมบ่
ยุ่งฉิงหมากันห่ม
<laughs>
ฝนตกอีกแล้ว เรามาตกเป็น
โอ้โห ยังไงแล้ว เออ มันฟานดัง
กลางกันตั้งแล้ว
มันเลยกากหัว ครับจังหวะนี้ครับ
พายุเขาครับพายุเขาโอ้โหโคตรรันทดเลยเฮีย
อันนี้นาเซียนนัดนะครับ
เปียกไปแล้วครับหลาก
เลยครับสภาพ
น้ำโคตรง่ายอ่ะ
สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สุดจัด
โอ้ลมแรง
รส รสชาติชีวิต พูดว่าเป็นแบบใด
เป็นแบบเปียก
ด้านทดแห้ง นะครับก็มีนานาตกรอบๆนะครับผม ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็มีเรานะครับ
ด้านหน้าด้านหลังอืมที่ห้องสีร้านทด
ฝนจะเศร้าให้เฮาป่ะนี่
โอ้ มันซ้ำนี่ก็พอ โอ้ยมันไม่ขั้นสีซ้ำนี่มันขึ้นบ่หรอ ก็ต่อวัตถุ
มาตีเบ็ดกัน ขันต่อหลอกแต่ว่า นางแนวขั้นเบ็ดจะหนีเบิดคืนวะ
นี่แม่
แบตโทรศัพท์ก็จะเบิดแล้ว เอาละครับปลานิลตัวแรกครับผม พายุลูกสอง กำลังจะหมดครับ
เดี๋ยวเป็นเรื่องของเปียก
รู้สึกว่าบ่ถึงครึ่งโลอ่ะ <laughs> เบาเกินบ่สู้เลยอ่ะ
เอาเบิด
<laughs> สวิงแม่งก็อย่างใหญ่ เบิ่นไอ้หัวสวิงสิลงตัวปลาพร้อมบ่
จะว่าบ่ล้มหรอก
มันก็สูบแปลกๆว่ะ เอ้ยปลานิลล่ะใส่หัวดึกๆ เล็กจัดอ่ะ
เบ็ดศูนย์จุดสามนะครับผม เบาๆเบาๆ โอ้ยสู้ได้ปะนี่เดี๋ยวพอใจเย็นใจเย็นใจเย็น เบ็ดศูนย์จุดสาม ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทุกคนนึกว่าปลานิลไอสัตว์
สวายปอก เอาว่า ตัวว่าอะไรยังไงเนี่ย
เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ หลังจากพายุอุ้ยกล่องไปเห็นว่าไอ้เหี้ยเอ้ยลืมหันกล้อง
ที่ว่าหันกล่องหนาแล้วเนี่ย
เออหันกล้องขึ้นฟ้า สวายป๊อกครับหลังจากพายุลูกสองผ่านไป เหี้ยฟ้าเรียก
จะกินเลิกเกิดทาง กำข้าง เอ๊ะ เวียดจักดวง
สองดวงเข้าดีอยู่วะเข้าเลิกอยู่วะ
สองไซส์คือเห็นเจน
หื
สองดวงนี่คือเด็กกว่าสี่ดวงนี่
นี่น้องอยู่พุ่นทั้งล่างพุ่นมึงตองใด
เพราะมันกอสอด
อุ้ยเหี้ยเกือบหลุดว่ะ เกือบมันแล่นแฮงกูหนีนี่
บ่รุด
หลุดบ่
เฮ้ย
นั่นหลุดละ
รุดอยู่
โอ้ยมันแล่นบาดเดียวเท่านั้นเด้นี่
ดีที่มันบ่แล่น
ปิดเบรกเนี่ยมันแล่นจวดบาดเดียวหลุดเด้นี่
เยี่ยเลยยายาตีนลูก ที่ปัก
มาครับตัวแรกยกโซ่ดิ ยกยกถือถือถือกล่องเลย โซ่หัวเนี่ยกับหัวเอียบให้เห็นโตเลย <laughs> ตัวน้อยเลย
ที่ปักที่ตัว
ระวังเงียงมันเด้อ ตัวแรกครับเซียนนัดจัดให้
ไปกลับขึ้น
<laughs> ถ้าเราไปเราจะซ้ำนะ
บ่ปล่อย
นะครับเดี๋ยวตามกันต่อไปครับ เพิ่งได้จับโทรศัพท์ครับฝนตก
ใส่หมก
มกได้อยู่บ่ซ้ำนี่
นี่ละใส่นี่ละ
เอาข้างนี้ก็ย้อนอีกบาทนี่ โอ้ปะเก ตึง แมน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  สวายก็ได้บุนี่ มันกินอยู่แค่นี้ปะเกมั้งสามันไปมัน ไปมันไปมันไปมัน
อยู่อยู่
อ่ะ
มาไป
อยู่อยู่ กดแล้วกดแล้วมาตั้งใกล้ๆกดแล้ว อืม ได้กดอะไรบ้างล่ะนี่ อายุอายุ กินแล้วครับผม น่าจะเป็นสวายป๊อกครับ เห็นว่าเห็นสายวะ กดแห้งอยู่ดิถึงมาพี่ล่ะ เห็นปะ นินวะ ปักวะ <laughs> ใส่แว่นครับ <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปลานิลตัวแรก ตัวเครื่องโล่วะ เดี๋ยวก็ซับขั้นดีบ้างกันนะ มันอีหยังนี่เฮ้ยขึ้นหนักวะ นี่ แมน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 คันนี้กับแมน แมนแมนคันนี้กับแมน เอาไอ้เหี้ย แมนเสย <laughs> อ่ะปลดตัวนี้ก่อนปลดตัวนี้ก่อน อ้าวไอ้สัตว์นึกว่าไม่ใช่ ย้อนกินย้อนอยู่ไหม โอ้ฝนก็ตกปลากินเบ็ด ฝนตกนะ
น้ำเดือดครับ เห็นปะ เขาละวะหัวใหญ่จริงไกลๆเด้อแบบมันติดไอ้กอสลิง เขาละวะนี่ เนี่ยฮะขึ้นหนักแค่ <laughs> มันกอใส่กอข้างวะ ฮะ เอาขึ้นหนักแค่วะ
บ่ร้อยขึ้นนักเทื่อแม่ปลาตัวนี้นะ
มันของยังมาจากทางล่างบ่ เออ ว่าแต่ซ้ำนี้ก็บ่ได้สูงแห้งปานไหนนะ ตึกเนียบตัวกันแล้ว <laughs> ครับติดตามตัวต่อไปครับผม เอาละครับคันนี้มีอาการ ในบาร์เหลือคันเดียวครับ ตึงแล้วครับตึงแล้วค่อยๆตึงขึ้น นี่ละซับ แมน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  แมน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  เดี๋ยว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  มันขึ้นหนักวะรุติ ครับลงเบ็ดคนละสามคันเมื่อกี้มีตัวใหญ่มาทักทายนะครับสองตัว สับหลุด เสียดายเสียดาย โอ้เสียน้อยก็สุดยอดแต่ว่า อ่าตัวนี้มีหย่อนนะครับ ไกลเลย
ที่อยากมันตึงตึ๊กแต่มันก็ตึ๊กตึ๊กไปยาวไปเลยมันยาว
เออ เสียดายแต่ว่า เอาว่าได้จักโต ครับติดตามชมต่อไปครับผม ตึง ตึงครับซับอุ้ยใช่ครับใช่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  มาแล้วครับ อ้าวปิดทางไหนวะ <laughs> นัดตักปลานัด นัดตักปลา มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ดึก ดึกมาไฟกับเบิดไหม ไม่หรอก
อย่าจับสายห้ามจับสายเด้อ ได้แล้ววะ เอาเอาหลอดที่เราหลอดไตที่ละ โอ้ มาแล้วครับ เอาว่าไงนะ ใส่โลอยู่บ่
อุ้ย ผมว่าคิวเสียดโลล่ะ
นี่บ่ดันโล
ดัดโลอยู่ครับ
ไหนวางนี่วางนิด ให้สัมภาษณ์หน่อย
โอ้ย โลโล
เซียวตัวเวทปักมือวะ มาแล้วครับ
ไฟโมเมตออก
ไซโม่ตัวแรก
ไฟโมเมตออก
เล่นบ่
ไฟโมเมตเจ้าออก
บ่เอาไปยังสร้างมันซ้ำนี่ละ
แสงเขา
ปิดเลย
เอาแก้ว
มาแล้ว ตามกันมาติดๆครับผม สุดยอด
ใส่สวย
เบ็ดยังปลดไม่เสร็จนะครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
กินกุ้งหวะ
เป็นกุ้งวะเต็มปากเล่นวะ
แม่น เต็มปากครับ
เก็บเลยเก็บเลยใส่สวยตัวนี้ ใส่สามตัวโล
เดี๋ยวจะ
สุดยอดครับตามกันต่อ สุดจัด แบดเบ็ด ไปเลยครับไปเลยครับ
แก้วแก้วทั้งหนาวทั้งมัน
สุดยอด ครบทุกรูปแบบ ตามกันต่อครับ
กินเนี่ยให้แม่ยำขึ้นมาขอบควร ก็นายคือยันยันขึ้นขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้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 เออ
ด้วยก็เยี่ยเย็น
เออโอ้มันย้อนอีกแล้วปะเกียนกวนตีนนี่ โอ้ เล่นจวดเลยบัดนี้
เคยเยี่ยเอง
มันกูเล่นมากอีหยังวะ อ่ะจัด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 สับเลยนั่นมันตึงกันสับเลยสับเลยฟงสร้างมัน เฮ้ยแม่นบ่เฮ้ย
หมอ
มันโกงเลย
แม่นเบาเว้น
โอ้ยมา
ป้านะแต่ว่าแบบ
ปัดเงี้ยไหม ปลาหน่อยนะ เก๋ป่ะ ทางนี้เปิดบ่ได้ป่ะ
เอ้าแพ็คคู่
แฟกชูเลยวะ เย็ดโด เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดทางเงี้ยบ่ได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คิดบอกว่าตั้งใจ
ปลดก่อนไปเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่
ไอ้โพสนี่ดิ
ยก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 โชว์ดิ
ปะทูครับปะทู
<laughs> ไปกันต่อ เยอะ
อ๋อเห็นแล้วเนาะ งานต้องอย่างงาม
เอามันคือมันคือเรียนตามว่ะ โอ้ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว กล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ฝนตก
คันบ่เข้าเลยวะ เออบ่ได้ว่าเขาเราบ่กล้าแทง หนักอยู่
อุ้ยนินว่ะ ไหนดูดิโบหรือเปล่า สวย
โล โล
โอ้โลกว่าๆครับตัวนี้
โล โลประมาณโลสาม
ไอ้เหี้ยกินไส้ไก่เลยวะ
ประมาณโลสามโลสี่แหละ
ว่างั้น ตีไปไส้ขั้นเดียวกินเลยวะ
ประมาณเออ สาม
โลเครื่องไหนวะนี่
โลสามนี่แหละโลสามโลสี่
ไหนไหน ยกโชว์ดิครับ เบลลองเยอะเบิ่งวะ โอ้ยกล่องกระได แนวเซ็ตกับว่ามี ผ้าจับกัน <laughs> ไปเฮ็ดแนวบังลม <laughs> มาแล้วครับไซส์สวยๆสองตัว นอกนั้นมีแต่แว่น เอาไปไปก่อนเอาตะคอไกลๆก่อนเอามือแถบกันนะเอามือแถบจริงๆ ดูไซส์ครับดูไซส์อืมเอามือแถบทึ่งๆดิเออละ ใช้ได้ครับประมาณโลกว่า ไปกันต่อครับ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีสาม หลุดกับได้เท่าๆกันครับ ไปครับเดี๋ยวตอนนี้แบตแบตโทรศัพท์จะหมดนะครับ ไม่ตั้งกล้องให้ชม บรรยากาศตอนเช้าครับเปียกยันหำครับผม <laughs> ทั้งคืนครับไม่ได้นอนไม่มีที่นอน สุดยอด โอ้ยตายแล้วน้ำแข็งหัวมันมีแซ่บัน เอานัด ลงหนึ่งเสือกอันมึงผูกไว้วะ ลงหนึ่งเสือกอันมึงผูกไว้ผูกไปเนี่ยเด้อ สร้างขาดป่ะนี่ โอ้ รู้ปืดลงหนีอีกคักเนาะ
กับไม่หนึ่งแต้มครับ
จะมองละ
จะดูไหมล่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับหลังจากที่เงียบมานาน
หลังจากที่เขาหลับไหลไปประมาณสามชั่วโมงเศษๆ ผมก็เลยนั่งงอยอยู่คนเดียวนะครับ อืมตักเองครับจังหวะนี้ เย่แล้ว ส้มจ้อๆกันครับ เราไม่ไปเข้าใกล้ๆเราไปจ้อๆครับ
เออ เดี๋ยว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 โอเคโอเคโอเค
โอ้ยบัว
ไทยเพชรมึงมันถึงเนี่ย เอามุมกว้างก็ได้ครับมุมมุมกว้างก็ได้มันยังเห็นมัน เออสวิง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 
สวิงหนีป่า
นี่ไปก่อนคนไปเลย
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ตัวนี้ไม่ใหญ่มากครับ
ไม่ใหญ่มากครับประมาณสี่โล ปลาเกียนานี่ปลากินครับ จะเป็นปลากระเทยครับ ผู้ชายไม่ชอบครับเป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบครับ
นี่ว่าปลาขางไว้เหรอ
แต่เพี้ยนครับ ปลากินครับปลากิน เล่นอย่างดีครับ
ตะเพียนแว้นครับตะเพียนแว้น ปลาตายครับ เป็นไงวะ นี่ตัวแรกกันเนาะที่เขาเอาขึ้นนะเป็นปะ ใส่สวยๆ โอ้ยปลาโดนสิว่าเขาบ่ได้กินข้าว
เรือคันปลาโด
ทีมงานเหยียบปนิดาครับ ขึ้นแล้วขึ้นอีก
มันปลาโดของยังบุ้งอ่ะ
ปลาไม่กินครับคนกินก่อน อะไรไปงานมุสตอรี่เถอะ
ผ่าได้ป่ะ
ก่อนโดด สุดยอดครับสุดยอด <laughs> ตีใกล้ปลาไม่กินครับ สุดจัด มาดูปลารวมครับผม ปวดแขนเลยครับ อู้
อ่าแม่
มิด
บิวปลาน้อย
สุดยอดครับสุดยอด กี่โลอ่ะ สิบโล ปลานิลโบ้สามหางครับ ปลากระมัง หกเจ็ดโลได้ครับผม ยอด
ไม่เยอะไม่นะครับประมาณห้าสิบโล ห้าสิบโล
สับทั้งคืนครับ
สับปลาเก